หนูหนูที่จะไปไปช่วงแต่ว่าถ้าไปเชียงใหม่ก็เลยก็เลยบอก ได้ยังไงเดี๋ยวหนูเปิดเครื่อง
รอสักครู่นะครับพอดีมีสายเข้ามาตี้เลยรับสายแล้วเดี๋ยวตี้จะให้สัมภาษณ์นัดสืบพยานโจทก์ของฝ่ายปกป้องสถาบันเป็นโจทก์ยื่นฟ้องหนึ่งหนึ่งสองตี้วันนี้เป็นวันนัดสืบพยานโจทก์วันที่สอง ที่ตี้มาศาลอาญาธนบุรีกับจัสตินนะครับวันนี้วัน พุธที่เก้านะครับกุมภาพันธ์ปีหกห้านะครับลุงดอนก็เดินออกมาจากศาลอาญาธนบุรีพร้อมสัมภาษณ์น้องตี้วันวลีแล้วครับเอาเลยครับ
สวัสดีค่ะ ก็ใส่เสื้อตัวเดิม แต่ว่าเสื้อข้างในไม่เหมือนเดิมนะคะก็ วันนี้ขึ้นศาลมันเกิดเหตุไม่คาดฝันหน่อยนึงก็คือพี่นุ๊กหรือว่าพี่จัสตินของเราเอ่อปวดท้อง เนื่องจากเมื่อคืนกินซอยจุค่ะ แล้วก็ตอนเช้าก็ยังไม่กินข้าวใช่ไหมคะ ดังนั้นท้องเสียเนี่ยหรือว่าสิ่งที่ถ่ายออกมาในช่วงเช้าวันนี้มันจะเป็นอาหารที่กินไปเมื่อคืนทำให้ตอนนี้ค่ะในกระเพาะไม่มีอาหารเลย อันนี้คือเท่าที่ทราบเนาะเพราะพี่นุ๊กบอกว่าถ่ายครั้งล่าสุดเนี่ยถ่ายครั้งที่เจ็ดเนี่ยมันไม่มีอาหารแล้วมันเป็นมันเป็นเหมือนฟองอากาศออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทีนี้ทางศาลท่านเห็นเนี่ยศาลท่านเขาก็เลยตกใจ วันนี้ก็เลยมีการพักพิจารณาคดี อ่าในภาคบ่ายไปแล้วก็เลื่อนกันไปค่ะพรุ่งนี้คิดว่าอาจจะไม่ได้มาศาลเพราะว่าอาการพี่นุกหนักมาก แต่พี่นุกก็เขายืนยันคำเดิมว่าถ้าวันนี้ไปหาหมอแล้วกินยาแล้วหายเนี่ยพรุ่งนี้เขาก็จะมาให้ได้ จะได้ไม่เสียเวลาโจทก์ด้วย ไม่เสียเวลาทนายด้วย แล้วก็คิวต่างๆของทางอัยการเนี่ยก็ได้ไม่เสียไปด้วย แกก็ไม่ได้อยากให้อัยการโดนโจทก์โดนอะไรเหวี่ยงหรือว่าว่าอย่างเงี้ยค่ะ ที่คุยกันนะคะ แล้วก็ เอ่อจริงๆอาการพี่นุกท้องเสียมาตั้งแต่ช่วงเมื่อวานตอนเที่ยงคืนตอนช่วงแบบเกือบเช้าๆแล้วแหละ แต่ว่าแกพยายามจะมาให้ได้ เพราะว่าถ้าแกมาได้เนี่ย แกกลัวว่า แกกลัวว่าถ้าแกมาไม่ได้เนี่ย มันจะเป็นเสียเวลาทนายเขาเพราะอย่างมีทนายมารอแล้วใช่ไหมคะ มีอัยการมีผู้พิพากษาที่ขั้นเตรียมตัวมาแล้ว แล้วก็มีอ่าทางฝ่ายโจทก์ที่เขามาจากต่างจังหวัดด้วย แกก็เกรงใจค่ะ แกก็เลยพยายามมา แล้วแกก็พูดว่าวันนี้จริงๆ แกพยายามจะอยู่ให้ให้ครบการพิจารณาคดีเลยทั้งเช้าและบ่าย แต่ว่า สุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆเพราะระหว่างพิจารณาคดีแกก็ต้องขอท่านผู้พิพากษาไปเข้าห้องน้ำแล้วท่านผู้พิพากษาเขาก็เมตตาแล้วเขาก็เอ่ยเองเลยด้วยว่ามันไหวไหมเพราะดูจากสีหน้าแล้วก็ซีดไปแล้วแล้วก็อาการนี่คือนั่งงอตัวตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะท่านก็กลัวว่าจะเป็นอะไรไปในระหว่างพิจารณาคดีอย่างเงี้ยค่ะท่านก็เลยแนะนำว่าว่าอ่าลองกินยาดูหรือว่าอ่าลองให้ไปหาหมอดูแล้วถ้าคุณหมอเขาว่ายังไงก็ค่อยว่าตามนั้นใช่ค่ะก็รอดูในส่วนของการพิจารณาคดีก็โจทย์วันนี้โจทย์ฝ่ายโจทย์จะเป็นอ่านักวิชาการทางนักนักวิอ่านักนักภาษาศาสตร์ค่ะอ่าเขาเรียนอ่าเหมือนจะอ่าเรียนเรียนทำเก้าประโยชน์ด้วยแล้วก็อ่ามีความรู้ด้านภาษาโบราณด้วยค่ะซึ่งเรามองว่าโอเคอันนี้เป็นนักวิชาการจริงๆเนาะแล้วก็จากที่ฟังเนี่ยอย่างเรื่องคำว่ากระสุนพระราชทานหรือว่าคำว่าพระราชทานเนี่ยเท่าที่ฟังในวันนี้ค่ะทนายฝั่งเราก็ได้ถามด้วยว่าเอ่อคำว่าพระราชทานเนี่ยเราใช้ในเรื่องของยศเจ้าฟ้าใช่ไหมเขาก็บอกว่าจริงๆใช้ตั้งแต่หม่อมขึ้นไปทนายก็เลยถามสุดท้ายไปว่าแล้วคำว่าพระราชทานเนี่ยท่านคิดว่าส่วนใหญ่แล้ว เอ่อต้องใช้กับอ่ากษัตริย์องค์ปัจจุบันอย่างเดียวเลยใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเขาก็ตอบตรงๆว่าโอเคเขาเขาเขาไม่แน่ใจเนาะค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะในบริบทต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ยังหาว่าเราหมิ่นอยู่แม้ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเรายืนยันคำเดิมนะคะว่าสิ่งที่เราพูดมันไม่ได้เกินจริงเลยนะและอย่างหนูเนี่ยเรื่องที่หนูพูดถ้าใครเคยอ่านหรือไปฟังหนูปราศัยในวันนั้นเนี่ยจะรู้ว่าก่อนหน้าที่หนูจะปราศัยเนี่ยหนูผ่านเหตุการณ์หน้ารัฐสภาที่มีน้องอาชีวะโดนยิง ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นม็อบปะทะม็อบก็คือเป็นม็อบประชาธิปไตยปะทะกับม็อบเอ่อปกป้องสถาบันเสื้อเหลืองเนาะซึ่งจะมีตาของเอ่อตาของอ่าราชวงศ์ติดอยู่ที่หน้าอกใช่ไหมคะเราก็ คดีน้องเหล่านี้ไม่คืบหน้าเอาพูดตรงๆเนาะคดีน้องเหล่านี้อย่างพี่เมฆอะค่ะพี่เมฆอาชีวะอย่างเงี้ยก็จะโดนทางกลุ่มปกป้องสถาบันหรือที่เรียกตัวเองว่าปกป้องสถาบันเนี่ยยิง อันเนี้ยคดีก็ยังไม่ได้คืบหน้า ขนาดนั้นนะคะเพราะว่าตอนนี้เหมือนขึ้นชั้นศาลแต่ก็ยังรอดูว่าศาลท่านจะพิจารณาอย่างไรต่อไปจะหาตัวผู้กระทำผิดมาได้ไหมก็วันนี้อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้ทุกท่านเลยหนูไม่รู้ว่าหลังจากจบการอ่าสืบพยานโจทก์หรือว่าสุดท้ายมาสืบพยานจำเลยอย่างหนูแล้วเนี่ย แล้วท้ายที่สุดเนี่ย ตัดสินออกมาจะเป็นอย่างไรแต่หนูอยากจะให้การปราศัยในครั้งนั้นหรือว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาของหนูมันมันทำให้คนเหล่านี้เขาได้รับความเป็นธรรมไม่ต้องมาเจ็บตัวฟรีไม่ต้องมาโดนยิงฟรีหรือหนูอยากให้เขา ไม่อยากให้ให้ให้การต่อสู้ของใครต้องสูญเปล่านะคะแล้วก็อยากจะยืนยันคำเดิมว่าสิ่งที่หนูพูดมันไม่เคยเกินจริงถ้าท่านมองว่ามันไม่ใช่ความจริง ก็ให้หาหลักฐานมายืนยันกันละกันต่อไปดีกว่าถ้าไม่ใช่ความจริงให้ท่านหาเหตุผลและก็หลักฐานมาสู้กันดีกว่าเนาะไม่ใช่เพียงแค่ว่าโอเคเอ้ยคุณพูดจริงแหละแต่ว่าสิ่งที่คุณพูดทำให้เสื่อมเสียมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะในเมื่อเราพูดความจริงเนาะใช่ค่ะ ก็หลาย ๆ ครั้งในอดีตที่ผ่านมาเราจะรู้กันแล้วว่า คดีนี้เป็นคดีที่ต่อสู้ยากมาก การยกฟ้องก็ยากมากเนาะ ก็ต้องรอดูว่าเอ่อจะเป็นยังไงต่อไป แต่ว่าหนูยืนยันคำนี้หนูไม่เสียใจเลยที่ที่ได้พูดทุกอย่างออกไปในวันนั้น เพราะว่าเราถือว่าหนึ่งเราก็เป็นกระบอกเสียงให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็คดีไม่ได้คืบหน้าเลย แล้วอาจจะเป็นส่วนนี้แหละที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คดีเหล่านี้ คืบหน้าขึ้นมาบ้าง ก็พร้อมที่จะสู้ต่อค่ะ แล้วก็ไม่ว่ามันจะตัดสินออกมายังไงหนูถือว่าหนูทำได้เต็มที่ละ แล้วก็คุ้มค่าแล้วที่หนูแลกกับทุกอย่าง
ครับวันนี้ก็คือสืบพยานโจทก์เพิ่มหนึ่งปากเหมือนที่ตี้ได้บอกไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตี้กับจัสตินแค่พูดเท่านั้น
ใช่ค่ะใช่
นะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่เห็นกันในโลกโซเชียลซึ่งตี้เองก็เห็นในโลกโซเชียลแล้วว่าที่พารากอนเมื่อวานมีอะไรเกิดขึ้น อันนั้นคือการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่ทุกคนเรียกว่ากิจกรรมของเด็กเอ้าครับลุงดอนถามเลยที่ตี้เห็นในโลกโซเชียลนะฮะตามที่เขาออนไลน์กันนะครับตี้มีความคิดเห็นยังไงกับการพัฒนาในการทำ กิจกรรมของเด็กและนักสู้
จำประโยคนึงได้ไหมลุงนอนที่เราจะบอกว่าอะไรที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็น อะไรที่ไม่เคยได้รับความเป็นธรรมมันจะได้รับความเป็นธรรมในยุคนี้
ครับจริงครับ
และทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในยุคนี้
ครับ
สิ่งสิ่งที่เราสู้มาเราบอกตลอดค่ะมันไม่เคยสูญเปล่าเลย จะสังเกตได้ว่านะตอนนี้ค่ะพรรคการเมืองใดก็ตามที่ที่มาทำร้ายมามาทำให้ประชาชนเป็นอยู่ลำบากขนาดนี้ณปัจจุบันมันก็เริ่มสิ้นสภาพมันเริ่มไม่มีความน่าเชื่อถือมันเกิดจากการที่พวกเราออกมาสู้ด้วยกัน มันมีอีกหลายอย่างค่ะเช่นในเรื่องของเอ่อกระบวนการยุติธรรมที่ เราพูดเลยนะว่าถ้าเราไม่ออกมาสู้ อีกหลายๆคดีอ่ะมันจะถูกปล่อยล้างอีกหลายๆคดีอ่ะมันจะเงียบอีกหลายๆคดีเนี่ยมันจะได้รับการแก้ไขแล้วสุดท้ายญาติๆเขาจะไม่รับความเป็นธรรมเลยแต่ณวันนี้เราออกมาสู้ค่ะอย่างพรบอุ้มหายอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีการผลักดันให้เข้าไปถึงสู่ในสภามีการผลักดันให้มีการเอ่อตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไปเลยมันก็จบแค่นั้นแต่ทุกๆการสูญเสียมันมันสร้างมันสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา ถูกไหมคะถามหนูว่าอย่างเมื่อวานที่เกิดขึ้นที่อ่าห้างเนี่ย
ใช่ครับ
หนูมองว่าน้องๆเขาไม่ได้ไม่ได้ผิดนะอ่ะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลจริงเราพูดก่อนนะคะว่าห้างเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลจริงอันนี้ต้องเราต้องยอมรับในส่วนนี้เราเราจะมากล่าวอ้างไม่ได้ว่ามันไม่จริง แต่ถ้าจะมาบอกเฮ้ยน้องทำให้เสียทรัพย์สินน้องทำให้เสียเงินเราพูดเลยนะว่าน้องไม่ได้เดินไปปิดประตู เราพูดเลยนะน้องไปแค่สองคนถือป้ายเราพูดเลยนะว่าน้องไม่ได้วิ่งเข้าใส่เข้าใส่กับประชาชนเข้าใส่ใส่คนจนทำให้เกิดความวุ่นวายน้องไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะกลับเป็นตัวห้างเองเสียด้วยซ้ำที่ปิดประตูไม่ให้ไม่ให้ลูกค้าเข้าอ่ะกับตัวห้างเองเสียด้วยซ้ำที่ปิดบันไดเลื่อนให้มีได้เลื่อนใช้งานอ่ะ แล้วการถามความคิดเห็นเนี้ยค่ะมันไม่ผิด ถูกไหมคะการถามความคิดเห็นมันไม่ผิด
ครับ
สิ่งที่น้องถามอาจจะดูรุนแรงในหลายๆคนว่าเฮ้ยขบวนเสด็จเดือดร้อนจริงไหม อ่ะถ้าถามความจริงมันเดือดร้อนจริงไหมล่ะ ถูกไหมคะถ้าไม่เดือดร้อนท่านก็บอกว่าไม่เดือดร้อนถ้าเดือดร้อนก็แค่เดือดร้อนมันก็จบมันก็ไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้มีอะไรค่ะมันเป็นสิ่งที่แค่น้องเขาตั้งกระบวนการสังเกตที่ผู้ใหญ่ทุกท่านสอนเราให้ตั้งนั่นแหละที่สิ่งที่พวกท่านสอนเราในโรงเรียนนี่แหละสิ่งที่พวกท่านบอกว่าการที่เราจะเป็นเด็กฉลาดชาติเจริญเราต้องมีกระบวนการคิดวิเคราะห์แยกแยะต้องมีการตั้งปัญหาเนี่ยเด็กมันเจอปัญหามันก็เลยตั้งข้อสงสัยไงพอมันตั้งข้อสงสัยมันก็เลยถึงถึงไปถามทุกคนว่าเฮ้ยเห็นด้วยกับมันไหม อ่ะถ้าเห็นด้วยกับมันเนี่ยเราจะหาทางแก้ปัญหานี้ยังไงต่อไปถูกไหมคะมันเป็นเรื่องที่มันเป็นธรรมดาไปแล้วลุงดอนแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันมันยากมากๆที่ที่เราจะพูดเรื่องเหล่านี้ซึ่งสิ่งที่น้องทำเนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่กำลังจะทำให้บรรทัดฐานสังคมเปลี่ยนไปกำลังจะทำให้คนมันเท่ากับคนจริงๆอ่ะกำลังจะทำให้คำว่าชนชั้นวรรณะต่างๆเนี่ยมันมันเริ่มหายไปจริงๆในสังคมไทยแล้วมันก็ทำให้เป็นระบอบประชาธิปไตยจริงๆบรรทัดฐานจริงๆที่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยจอมปลอมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วเราเคยได้ยินเอเอแบกโพ ดุสิตโพ
ค่ะ
แต่เมื่อวานที่เด็กสองคนเขาทำมาฮะประชาธิปไตยโพครับ แล้วทำเดี๋ยวนั้นเฉลยเดี๋ยวนั้นเลยครับไม่ต้องเก็บเอาไปพิจารณาไม่ต้องเก็บเอาไปตั้งคณะกรรมการใดๆนะฮะทำโพเดี๋ยวนั้นเฉลยเดี๋ยวนั้นชัดเจนกันทั่วประเทศทั่วโลกเลย
คือสิ่งสิ่งที่อย่างลุงน้องก็จะพูดว่าเฮ้ยตี้เห็นไหมว่าเด็กมันดูกล้าเนาะเราต้องบอกจริงๆว่าอย่างพวกเราอ่ะมันไม่ได้ใช้ความกล้าอะไรเลย
ครับ
พวกเราจริงๆพวกเราไม่ได้ใช้ความกล้าเลยค่ะต้องพูดก่อนพวกเราแค่มี mindset ในหัวว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องที่กูต้องพูดได้ดิเมื่อกูเดือดร้อนอ่ะมันเป็นเรื่องที่ปกติดิทำไมเราต้องมากลัวกับการเอ่ยถึงปัญหาทำไมเราต้องมากลัวกับการที่เราเห็นปัญหาแล้วเราไม่กล้าทำอะไรอ่ะ
ครับ
สุดท้ายนะเมื่อเรากลัวที่จะเอ่ยถึงเมื่อเรากลัวปัญหานี้ก็ไม่รับการแก้ไขสักทีถูกไหมคะ
ถูกครับ
ดังนั้นเราต้องมีการตั้งข้อสงสัยก่อน แล้วเมื่อตั้งข้อสงสัยเจอปัญหา เราเราคิดปัญหาออกมาเนี่ยว่ามันเป็นปัญหาอย่างเงี้ยเราก็หาทางแก้ไขกันไป
ครับ
สิ่งที่น้องทำคือดีอยู่อย่างหนึ่งคือน้องไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาแค่กับน้องคนเดียว น้องไม่ได้มองว่าเป็นปัญหากับกลุ่มน้องเดียว น้องเขาทำโพลออกมาสำรวจว่าเฮ้ย เป็นทุกคนไหมด้วยซ้ำ
ครับ
น้องไม่ได้ยึดแค่อุดมคติยึดแค่ความคิดของตัวเองคนเดียวด้วยซ้ำอ่ะหรือคนกลุ่มเดียว แต่น้องเขาทำมาให้ประชาชนธรรมดา แสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นปัญหาด้วยกันใช่ไหม
ครับ
แค่นั้นเองมันมันก็เลยเป็นสิ่งที่เออมันก็ดูแบบอุ้ยเด็กมันคิดได้เด็กมัน
ได้ ครับ
เด็กมัน มันคิดแล้วมันก็ใช้หลักสิทธิเสรีภาพแล้วมันก็ใช้หลักประชาธิปไตยในการโหวตสิ่งนี้ออกมาด้วยซ้ำอ่ะใช่ค่ะ
ครับแล้วภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไงรู้ว่าครับที่ คนเราเนี่ยหรืออ่าวัวเนี่ย อ่าถ้ามันไม่มีชะงักติดหลังอยู่เนี่ยมันจะสะดวกโยธินทุกอย่างแต่ถ้ามันมีชะงักติดหลังอยู่มันมีเหตุ ถามว่าอะไรเสียวอะครับไปไหนมาไหนเสียวเดี๋ยวใครมาถอนชะงักเข้าสะดุ้งเอาเนี่ยฮะสรุปภาษาชาวบ้านอย่างนี้เลย อาจจะมีชะงักติดหลังอยู่
ใช่
พอถึงเวลากลัวเด็กถอนชะงัก
ก็กลัวไง
ถ้าเด็กถอนชะงักเสร็จจะไปวิ่งแย่งเอาชะงักคืนจากเด็กถามทำไมเดี๋ยวเลือดไหลไม่หยุด
คือจริงๆแล้วเราเราเราอย่างอย่างลุงดอนได้ดูคลิปที่น้องๆที่นครปฐมโดนเอ้ยนครสวรรค์ทีเนาะโดนตำรวจตบหน้าไหมคะเพียงเพราะว่าไม่ก้มลงกราบ
ครับ อ่า สุดมัน
ซึ่งซึ่งหนูหนูถามว่า
ยัง ยังงงว่านี่มันนี่มันประเทศไทยหรือเปล่า
หนูถามว่า อันนี้แบบถามแบบไม่ได้กวนตีนเลยนะคะ ขอโทษนะ เราเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะรักใครหรือไม่รักใครได้ใช่ไหม
ครับ
เราไม่ได้เราจำเป็นจะต้องคิดเหมือนคนทุกคนบนโลกนี้ไหมอะ ถูกไหมคะ
ครับ
แล้วถ้าสิ่งที่เราคิดเช่น เราคิดว่าเราไม่ได้รัก เราไม่ได้ศรัทธาอย่างเงี้ย มันเดือดร้อนคนอื่นไหมอะสิ่งที่เราคิดอะสิ่งที่เราทำความเข้าใจมันเดือดร้อนคนอื่นไหมถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใคร
ครับ
มันไม่ได้ไปทำลายสิทธิใครเนี่ย ทำไมถึง ถึงกลัวเราขนาดนั้นอะอย่างการก้มลงกราบมาถามว่าสมมติถ้าเด็กมัน ถ้าเด็กมันไม่ว่าง ถ้าเด็กมันต้องกลับไปหา พ่อแม่หรือว่าพ่อแม่มันป่วยต้องไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ย วันนั้นมีขบวนมาเนี่ย มันต้องก้มลงกราบก่อนใช่ไหมแล้วปล่อยให้พ่อแม่มันป่วยอย่างนั้นเหรอ
เอาไม่ครับก็คือตายคารถพยาบาลก่อน
ใช่ไหมคะ ใช่แล้วมันหนูไปเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่แบบว่าอย่างรถฉุกเฉินรถพยาบาลอย่างเงี้ยบางทีมีติดขบวนเหตุก็มี ซึ่งซึ่งเรามองว่าเฮ้ยแล้วชีวิตคนน่ะมันมันมันไม่เท่ากันขนาดนั้นจริงๆหรอมันมันมันมีคนที่มีค่ามากกว่าเราจริงๆหรอ ถูกไหมคะมันมันมันเป็น mindset ง่ายๆอะค่ะแค่นั้นเองคือใครที่ด่วนกว่าก็ค่อยว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างปิดวัดปิดอะไรเงี้ยถามว่าปิดทำไมกลัวอะไร
ครับ
ใช่ไหมคือมันก็หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมันมันก็เป็นสิ่งที่ที่ใครหลายคนก็คงจะไม่เข้าใจอย่างหนู เออนะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะ
เหมือนที่ตี้บอกแน่นอนครับต่อไปภายภาคหน้าสิ่งที่ไม่เคยเห็นมันจะโผล่ให้เราเห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคือ standard มาตรฐานของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบและถูกต้องและเท่าเทียมกันครับ
ใช่ พวกหนูอาจจะคลั่งประชาธิปไตยหน่อยนะคลั่งสิทธิหน่อยนะแต่หนูมั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้สังคมดีขึ้นแน่ๆ
ก็ อ่า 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 ครับถูกต้องนะครับ
หนูคลั่งสิทธิในร่างกายอย่างอ่าอย่างข่าวล่าสุดเนี่ยอย่างข่าวล่าสุดที่มีอ่า อ่าเพื่อนเพื่อนเราบางบางคนที่เขาไม่ได้เข้าใจในเรื่องของสิทธิในเนื้อตัวหรือร่างกายเนี่ย เราก็ไม่ได้สนับสนุนนะเราก็ว่านะเราก็เอ็ดนะไม่ใช่ว่าหูแล้วคือเขาทำไม่ดีเราก็ต้องว่านะเขาทำไม่ดีเราก็ต้องให้เขาแก้ไขไม่ใช่เอะอะอวยเอะอะอวย
ครับ
พวกเราไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยอย่างหนูเนี่ยหนูทำผิดเนี่ยหนูมาสายนะลุงดอนยังเอ็ดเลยหนูแบบโอเคหนูพูดภาษาหยาบคายไปลุงดอนยังเอ็ดทุกคนยังเอ็ดเห็นไหมทุกคนมันมีข้อผิดพลาดแต่สิ่งที่เราต่างกับเจ้าสิ่งที่เราต่างกับอ่าสถาบันเนี่ยคือ
ครับ ครับ
พวกเราเป็นประชาชนที่พอมีข้อเสียเรารู้ตัวเองว่าเรามีข้อเสียเราก็ปรับปรุงเราให้คนมาติเราได้เพราะสิ่งนั้นเราทำผิดจริง
ครับ
แต่กับเจ้าเนี่ยไม่ว่าสิ่งนั้นจะผิดหรือไม่อะเมื่อใดที่คุณติ คุณโดนกฎหมายเล่นนะแล้วถามหน่อยว่าแบบนี้เขาจะรับการแก้ไขไหมเขาก็จะต้องเป็นแบบนั้นต่อไปเหรอ
ครับ
สุดท้ายแล้วคนที่เขาอ้างตนมาปกป้องสถาบันไม่ให้ใครแตะต้องเจ้าคุณหวังดีกับเขาจริง ๆ หรือว่า หรือว่ายังไงอะใช่ไหมคะลุงนอน
ครับ
คนเรามันเราติเพื่อให้มันดีขึ้น แต่ไม่ได้ติเพื่อให้มันแย่ลง
รู้ไหมครับอ่าภาษาโบราณเขาบอกว่าไงเอาประโยคเดียวนะครับคนดีชอบแก้ไข
คน
อีกประโยคหนึ่งไม่ต้องพูดนะฮะรู้กันทั่วแล้วคนดีชอบแก้ไขเอาแค่นี้เรารู้กันเลยนะครับ
ชอบแก้ตัวเลย ค่ะ
อ่า
โอ้วันนี้สนุกมากสนุกมาก
อ่าเนี่ยฮะก็ขอบคุณมากนะครับน้องตี้อ่าเอาว่าเมื่อกี้ก็เห็นอาจารย์อะไรเพ่นพ่านอยู่ข้างหลังทุกคนก็เข้าใจแล้วเป็นพื้นที่เขาแต่เราก็ไม่กลัวครับสอนออยู่ใกล้ๆแล้วก็ศาลก็อยู่ใกล้ๆก็ให้มันรู้ไปเลยฮะ นะครับเนี่ยฮะแล้วตี้ก็ถูกคุ้มครองในฐานะที่เป็นนะฮะผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้ก็ต้องได้รับความปลอดภัยครับ
อ๋อหนูไม่ลืมยังหนูต้องขอบคุณนี่ด้วยก็คือเมื่อวานมีอ่ากลุ่มสปปสป่ะคะเออเขาก็มากันเป็นกลุ่มเนาะแล้วก็ทางกลุ่มโลนินฝั่งทนไม่เอาเผด็จการแล้วก็กลุ่มที่เป็นการอาชีวะหลายๆกลุ่มเนี่ย รวมถึงน้องคุณลูกแกด้วยที่ที่เป็นห่วงความปลอดภัยก็อยากจะขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงความปลอดภัยเราแล้วก็ถึงขั้นเอ่อขี่รถวนๆอยู่แถวนี้ใช่ไหมว่าถ้ามีเหตุด่วนอะไรจะเข้ามาทันทีก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คอยแบบดูแลตลอดเวลาทั้งที่เราไม่เคยแบบร้องขอเลย
อ่า ครับ ครับก็คือเขาเป็นไรเดอร์ทั้งหลายเขาก็จะอยู่รอบๆแถวนี้ช่วยเหลือดูแลเราทำงานของเขาพร้อมที่จะ
ก็ขอบคุณ
standby เข้ามาช่วยพวกเราขอบคุณทุกท่านนะครับทั้งเด็กทั้งหลายในพื้นที่และโรนินฝั่งทนและหลายๆคนที่เป็นห่วงสวัสดิภาพทั้งสื่อแล้วก็ทั้งน้องที่มาขึ้นศาลทั้งสองท่านทั้งน้องตี้บรรวลีน้องจัสตินชูเกียรติหรือน้องนุกนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ครับขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ Facebook สามสิบเจ็ด YouTube เจ็ดสิบห้า
ว้า
แล้วเดี๋ยวก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวไปรัฐสภาต่อครับสวัสดีครับ
ว โอ้รัฐสภามีอะไรนะคะ
มีเรื่อง ตั้งแต่บ่ายสองถึง